พอใจทหารประกาศบอกใครมีความสามารถนำเจ้ากลับมาได้ ถือเป็นเกณฑ์ครูยอมไม่แต่งงาน ลูกว่าปรือจะวีวันลูกไม่ปฏิเสธเอาแม่ ลูกไม่ได้รังเกียจคุณเลยคนน่ารักมากนะคำมาทาเป็นคนดี ชื่อไรก็ผมเจอกรรมตาครับเออ เอาที่ใหญ่เอาคำมาทางานนี้เมื่อประกาศแล้วต้องปฏิบัติตามที่ประกาศเอาไว้ <coughs> ไม่รู้ไปประเทศดีเลยลูกนะไปหลวงก็มังตกใจตัวสั้นมาพอดีมาแต่ลูกเมย์จะไปใจเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนเพราะนำนามาตาเธอก่อนเดี๋ยวจะมารับกรรมท่าเขาแนะนำกรรมท่ากินข้าวกินปลา อีบ้า เรือตายโอ้ อืม มึงมานี่มา มาแต่ก็ทานอยู่หน่อยไม่ผมมันจะเป็นคนก็ทานกับเออ แล้วมาทำไร ผมเที่ยวมาเที่ยวมันในป่าปกติผมได้จากบ้านจากเมืองมา พ่อแม่ไม่ผมเข้าบ้านอ๋อ พ่อแม่ไม่ครับเข้าบ้านใช้จะหลักกี่ยังบุ ไม่ครับ ผมตั้งหน้าตั้งตาประจำนี้ก็ทำความดีมามาพบ องค์ยิ่งจะวิวันทุกจับตัวผมถือโอกาสที่ผมได้ทำความดีผมช่วยเหลือคนแล้ว ผมไม่ปรารถนารางวัลอะไรทั้งหมดเลยมั่มพอไม่กับเออ เอาเลยเราในใต้เราประกาศแล้วว่าชัดเจนแล้วไม่ขึ้นคำ ว่าใครมีความสามารถช่วยเหลือลูกเราได้เราจะ ให้ข้าพิธีเช็คสมรส รู้ต้องแต่งงานลูกเรานะ ก็แล้วแต่พอแต่ผมต้องไปตามบีบีกูก่อนไม่แต่งอะไร ไม่แต่งเสียชื่อ พอให้ผมแต่งงานจะวิวันเฮ้ย ต่อได้เหรอพอ ก็ได้แต่งงานในเช้านี้ไป เอ่อ เทเมืองยักษ์ ผมไปเมืองยักษ์เออ อ่าไปที่เมืองยักษ์ทุเรียน ยักษ์ทุเรียนมันได้มี กว้านทองคำหนึ่งเล่ม กว้านทองคำนี้เป็นกว้านของเทวดา ยักษ์ทุเรียนทานางชุ่มนางเล่อยู่บนนั้นแหละเยอะไม่ขึ้นเข้าใจไหม กว้านนี้ตามใจเคยไปยกจำไม่ยกไม่ขึ้นจากแทนที่ตั้งกว้านเพราะมันเป็นกว้านทองคำเทวดาให้มา คราวนี้ถ้าเจ้ามีความสามารถไปนำกว้านนั้นมาเป็นจริงที่ ประกอบในพิธี แต่งงาน เราใช้แต่งงานแต่ต้องนำกว้านมาก่อน ผมไปกว้านมาจากเมืองจากเออเมืองโลดอนไปเดี๋ยวนี้เลยไป ก็แล้วแต่พอพอดีเราปรารถนาจะได้กว้านนั้นมาประดับบารมี ถ้าเจ้าจะไปโลเกอร์ได้ต้องเอากว้านทองคำนั้นมาให้เราด้วยเร็วไป ถ้าเป็นนั้นผมลาก่อนพอ ผมจะไปนำกว้านมาให้พอ ตายอยากตีเลย ปกติแต่เราไม่ทำมันนี่ทำหรือเราอุบาทมันจะไม่สงครามเวียดนาม สงครามเวียดนามเขาจ้างให้ทหารไทยไปตี หมวดหนึ่งหมวดใดสำเร็จตามแต่ว่าเขาจ้างให้ตามนั้นลานตามนี้ลานกูไม่เห็นเคยได้ แล้วก็ตีขายแตกก็บอกเขาตีทหารไทยตายตามทางตามในคลองบ้าง แต่เราก็ทำกันฉลาดเหมือนเนี่ย ก็ได้ปะยามาหน่อยพี่ เราดวงนี้จะได้ก้าวอ่านการวิวา จองเราดีมีกูหนุ่ย จากกันนู้จะวิวัน แต่เรานั้นต้องไปปีนั้นไหนมา ดวงเราดีปีนู้นเออ เพราะว่าปีนู้นก้าวไปกันปีนู้นไม่ก้าวไป กษัตริย์กิตดาบันนางเจ้าพุทธดี ท่านได้ประกาศว่าตอนเด็กองค์ยิ่งจะวิวันถูกจับนั้นเคยมีความสามารถนำกลับมันได้ถือว่าเกณฑ์กูผมได้เป็นเกณฑ์กูก็แล้วเลยปีนู้นเออผมได้แต่งงานองค์ยิ่งจะวิวันนั้น กว่าฟ้าเรือบินที่มันเล่นลงบนกองขี่ม้า มันแล้วแต่ดวงคุณเราเออ <coughs> ฮันตลงน้อง อาจจะได้แต่งงานองค์ยิ่งจะวิวันกับผมได้แต่งงานไปแต่งแต่งต่อได้ร้อยกูแหละ ทิ้งแต่นี่เคยเลื่อยมาอยู่มั้ง ใช่กูซื้อไม้ตั้งรถดิ ซื้อทำไรกูลงเบียงพุงมันต้องต้องตามองดิ ใช่ น้องกำมันตาแต่งงานพวกหญิงแต่อันนี้กินกันนก เราตอนนาเปื่อนเบาแต่มันอยู่บนนี้วัวเราทำเองไง แต่เองเครื่องในเราไว้ติ้งหน่อยติ้งอีใจอ่อนมั่งตับมั่งปอดมั่งบังมั่ง เฮ้ย ใช่ยากเครื่องในวัวกูเลย ถ้าป่านนี้ติ้งนาในเครื่องในวัวจุ่มลม ปั่นเรือครอบ ใจอ่อนใจแก่ตับปอดบัง แต่บางวัวนายนุ่นนไม่จะบังให้ปันใกล้มุงมากูว่าไรอ่ะ กินกันนกแกงเซ็ตลงตั้งหน้ากล้วยกวนใบกูลุย ใส่หอมเลยไอ้เป็ด ก็เลยว่าไม่ได้ไปกูมาหอมไหม ไม่ได้ไปกูกันถึงนี่แกงลำปำหอมไปถึงวัวป่าปะ แกงลำปำแบบหอมไปถึงวัวป่า ตักใส่ตุ้งถือไปเลย กูต่ออย่าดูใจบ้า ความสุขไม่รู้ถึงไหน กูลงเบียงพุงมาต้องสามห้อง ถึงตอนได้วันแต่งงาน ให้แต่งเดี๋ยวนี้เนี่ยพี่เออแต่เราต้องไปเมืองหลวงอุดรก่อน มันรู้ดอนไปทางไหนรู้ดอนไปทางไหนไปทางหันเลยไปทางบ้านชวนอ่า ไปทางบ้านชวนเออก็ไปไปกวนกุด ก็ลงไปออก กันตึงรู้ดอน เย็ดแม่ม ลูดอนเป็นเมืองยักษ์พี่เด้งเออเฮ้เปลือ มีบุญแต่กำบังอยู่อันแหละ เห็นได้ไปเมืองยักษ์เลยไปใจอ่ะ <laughs> มอมบอกที่ตาบอยผมไปกว้านทอง มาจากคุณยักษ์ทุศยัน เป็นกว้านของเทวดาเทวดาให้กว้านนั้นตามใจเคยมันยกกว้านนั้นตองกว้านนั้นไม่ได้เออเปีย อันนี้มอมพอบอยผมมานำกว้านนั้นมาเป็น สิ่งที่เป็นมงคลในวันแต่งงาน ให้ไปเอากองยักษ์เออ ให้ได้ตายกว่า ไม่แก้วเลย ไม่รอด ก็ไปพร่ำตัวแรกกับยักษ์ กันนั่นแน่เออมันก็ให้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว ก็กินก๋วยเตี๋ยวก็ตั้งมาที่กับระเบิด อย่ามาบอกยืดตัวไอ้พรึง เอาไม้ตัวกูไม่แดกไอ้กับระเบิด แต่ถ้าว่ากับเป็นลูกชิ้นกูเอา อันก็ให้แกมึงมีโอกาสจะได้แต่งงานแต่ต้องไปกว้านคนแต่ต้องไปเดี๋ยวเราต้องไปผมรับปากเลยว่าไปผมต้องไปเป็นตายแต่ดีผมไปใครไม่ไปผมไม่ว่าแต่ผมไป ป้าลูกใครหรอกวะ ถึงมึงว่าเรือน้องไปต้องไป ถ้าน้องไปตายเราลบไปเลย แต่มันเสียชื่อรับปากหม้อแม่ไปแล้วแต่แต่ไปไม่ได้ไปด้วยอ่า อยู่กันกินกันแล้วก็ ตายตายกัน รู้ไม่ไปกูไม่ว่าแต่ว่ากูไปอ่อนยาลากกูเลย ไอ้เจงไปมาบูมไปแต่แต่มันจะติดได้โต้ไปกัน กูจะเดินเรือตามนี้กูจะจำเด็กจัดเหมือนกันลูก ไอ้หมอเมาครับใครมาเดินตรงเนี้ย ผมนี่ครับเฉยได้เฉยนู่นนุ่ยใช่ไหมหลักวัวเขาเออกูไปกันอยู่ว่า โอ้บอกว่ามาตอนนี้ที่น้องพา ไปที่เมืองมารายางพาที่ จะนำคว้านทองของอยากได้ และสุดได้สุดสบายได้วิวาห์กับมานะสิ จวนแต่หนุ่ยปากกายมีรอรีจงไม่ตีเมืองมารา โอ้ยามเวลาเที่ยงวัน ที่เมืองโลกดอน ที่ได้มีคุณยักษ์ทุริยันลูกชื่อนันทวุฒิ ทุกวันที่มาดีอกดีใจอยู่กับขวานทองนี้ เพื่อบ้านนี้เมืองนี้ใครจะมาทำร้ายไม่ได้เราก็มีของดี วันนี้ทุริยันนันทวุฒิจะมีอะไรสนทนากันบ้างพี่น้องติดตามเรามาครับ โอ้เราทุกข์กายบายใจหลุดลายไปมากนัก ที่เมืองยากองนี้ได้มีมา เราได้มีแฟนรักแฟนตองเทวดาทองให้ บ้านเมืองต้องสบายแต่ต่อไปนะ เพื่อลูกเมืองเรา ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกแล้วเมืองลูกดอน ได้มีขวานทองจากเทวดา ก็ส่งมาแต่ช่วงระวันมาเล่นปลูกตั้งลงตรงนี้เลย ตั้งหน้าเมืองเรา แล้วก็มานิยมก็มาชมมาเชิญแต่เสียอย่างเดียวกว่านี้ตามใจก็เยอะพลือมันเยอะไม่รู้ อ่า พอพระไม่รู้กี่ที่แล้ว เยอะไม่รอด เยอะ เยอะทุกทีตัดแตกทุกที ท่านกว่าจะบอกเยอะก็ไล่ทีละดวงชุดมาเย็ดแม่ ก็นี้ถ้าไม่ทักชีจริงกว้านเต่านี้ป่านนี้เยอะขึ้นแล้ว นี่เราประกาศทุกตัวทุกหัวเมืองบอกเคยมีความสามารถมายกกว้านนี้รอด เราไว้ได้เลย ถือว่ามันยกไม่รอดใช่ไหม เนี่ยเออพอคนดีมันไม่ทิ้งคนดีอ่า นี่กูมีความทุกข์อยู่นี่ ทุกข์ได้เรามีของดีอยู่ในเมืองทุกข์ได้เลย นี่เชื่อกูได้พอตั้งเชื่อกูเบลอๆเชื่อนั่นตะวุฒ ถ้าพอเชื่อผมนั่นตะวุฒนี่ก็พอต้องเปลี่ยนชื่อกัน อันต่ออยู่กันได้ เย็ดไม่ไม่กูเปลี่ยนชื่อไม่กูเปลี่ยนชื่อว่าเพื่อ พอต้องตั้งชื่อว่าวีระยัน มันได้โคมนั่นตะวุฒ แรงมาม่า ไอ้ต่อเจ้าใจแดงไว้ เออชูดแล้ว อ่ากราบทำไมบังคมเดียวกันว่าเพื่อนไอ้พูน ตอนนี้มีคนมารับมาจ้าตรงกันจะหยกกว้าน อีอีอีมารานี่ตายแล้วเจ้าเราไม่ทราบครับ แต่มาแล้ว วายผมมารานตัวพระองค์ว่าก็จะมาลงยกเล่ มันมาแท่ไหน ก็ผมท่านไม่รู้ว่ามาแต่ปากปลา มันทำอะไรแต่จุ่มรันอยู่ร้าน นายพูดไปบอยบอกข้ามาลงเลย ที่มาตัวปันดีๆมาได้ได้เรื่องแล้วว่าได้เรื่องแล้วฮะ ประยกเอาเลยเดี๋ยวมึงลองยกเลยที่ ไอ้นั่นตะวุฒเอ๊ะเอ๊ะมันยกรถอ่ะ ยกไม่รอดจริงนั่นแหละ ลองแลกันนี่ อย่าเยอะนายพูดไปบอกข้ามาเดี๋ยวนี้เราต้องให้พบคนดีกันมาตัวไหนเดี๋ยวมาบังอาจ แต่นายเอาไป ลองแล ตอนนี้ก็มาตาใจก็ได้รู้ ข้ามาสู่ปราสาทราชมา ข้ามากราบขมงราชา ข้ามารับมาซาจาปาตีควรนี้ควรแล้วแต่โปรดล้นโทษลงกล่าว ได้มารายงานตามตาเจ้ากรุงศรี สวัสดีครับเออ ผมเจอกรรมฐาโอ้นายกรรมฐาเป็นชาวมนุษย์ ชาวมนุษย์ครับ แต่มาในประสงค์อะไรนั่นมีข้าวเราลือพระองค์ท่านประกาศบอกเคยมีความสามารถมายกควันนี้รอดให้เอาไปเถอะ และนี่มารับมาซา ชาติกว่าป้าวัวเวลเปรียบตามกิ๊ก เฮ้ยเป็นนี้ลองได้ได้คือกูทำมึงอย่างรถกูเป็นเกลือเลย เอ่อตัดสินใจแล้วตัดสินใจแล้วครับเออ ทำเพื่ออะไรอ่ะ ตอนนี้ผม เอ่อกษัตริย์กฤษดาปนางเจ้าพุทธดี ซึ่งก็มีพระธิดาพระองค์หนึ่งชื่อว่าชวีวัน เอ่อเขาประกาศบอกเคยมีความสามารถเป็นนำโลกกลับมาได้โลก็ถูกโจรจับไปครับ เขาเลยผมมาช่วยเหลือมาได้ก็ประกาศว่าเคยช่วยเหลือโลก็ได้จะเข้าพิธีเสกสมรส นี่พระองค์ท่านตัดสินไปไทยแล้วว่าใจผมนี่เสกสมรสกับโลเขา อ๋อ ให้สมรสกับผู้หญิงชวีวันพระเจ้าค่ะ แต่พระองค์ท่านว่า วันที่แต่งงานนั้นสิ่งที่ประดับบารมีคือควันทองจากเมืองโลกุดร แกบอกว่าผมมันนำควันนี้ไป <laughs> เอ๊ะชาติฉลาดของตามึง กูเลยละภูมิบันนี้หน้าตาบันนี้จำเขาไม่เอา ก็ไม่เอามึงไอ้บัว แล้วก็ลอกมึงมาตายเสีย มึงยกควันนี้รอดก็เอาไปเลยแต่ถ้ายกไม่รอดกูตุบว่าจะตายเดี๋ยว ผมยอมตายนี่ก็ตามใจถ้าก็ใจผมแล้วผมสปากแล้วตายผมไม่เกี่ยวกับมากันกี่คน มาปีนุ่นนุยปีเตงแล้วปีโตแล้วบนนู้นไปไหนไม่โตก้าวในในเมือง โยนหน้าเมืองครับอ๋อแสดงว่าชู้มาตายคนเดียว พอชู้ตายแล้วบุญนั้นเราไปบอกว่าชู้ตายแล้ว เอาลองยกเลยไม่ว่า โอ้กันนั้นปะแปะมันอยู่ไกล น้อยจะให้กำลังใจนะพี่นะ ตำเบื่อน้องจะวิวันใจดุดาจึงเข้ามายกควัน โอ้ละเสียงพระบาทมาวัน เทวดาฟ้าดินจงดลบันดาลแล้วก็เบอ ให้มึงยกควันนี้รอเถิด สู้นะคะ คำตาสู้นะคะคุณทำได้ คุณต้องทำได้ไอ้เลย จับกันนะคะ จับกันแล้วกับเบอ ยกเบาๆนะคะให้ผมยกแล้วครับ ยกแล้วก็บอกโอ้ โอ้ยแม่รู้บอกควานป่าอ้อไปเร็วไหนไปไหน ปากมึง คนดีไม่ทิ้งคนดี ว่าเพื่อนที่ตายพอกูไม่ไม่รอด เดี๋ยวควานหน่อยนำผ้า มาไกล และตัวน้องดีดีใจพี่หนุ่ยนาไปนักหน้า ผมได้มาเลยปีเต็งเออปีนุ่นหน่อยเออควันทอง เอ่อจากหน้าบัลลังก์ของ คุณยักษ์เอ่อวิรายันกานันทวุฒิ ไม่ใช่ทุกคนคนกันใช่